สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ในส่วนของสารบัญสุขภาพนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่แฟนเพจ Facebook ของทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร ผมอดุเดชมีบุญนะครับ วันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับของรายการสุขกายสบายใจนะครับ แล้วก็เป็นสารบัญสุขภาพนะฮะที่วันนี้เนี่ยนะครับมาสารบัญสุขภาพให้กับทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนของรายละเอียดกับเนื้อหาที่เรานำเสนอกันในช่วงของสารบัญสุขภาพในวันนี้เนี่ยนะครับทุกท่านนั้นสามารถที่จะไปติดตามนะครับผ่านทาง รายการวิทยุนะครับของรายการสุขกายสบายใจได้นะครับในช่วงของสัปดาห์ที่จะถึงนี้ด้วยนะครับที่รายการสุขกายสบายใจ สิบโมงจนถึงเที่ยงตรงนะครับที่คลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์สำหรับอีกรูปแบบหนึ่งของเราในวันนี้กับสารบัญสุขภาพที่นำเสนอการผ่านทางคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยนะครับเราก็จะนำหัวข้อข้อมูลข่าวต่างๆนะครับในแวดวงทางด้านสาธารณสุขสุขภาพมานำเสนอกับทุกท่านได้รับชมกันก่อนนั่นเองครับวันนี้จะมีเนื้อหาอะไรกันบ้างนะครับเตรียมไว้อยู่แล้วไปเริ่มต้นกันที่แนวเรื่องแรกกันครับก็ยังคงเป็นเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กันอยู่เนี่ยนะครับคุณผู้ฟังครับช่วงนี้หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบกันไปอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับมีตั้งแต่ในช่วงของสีส้มนะครับไปจนถึงสีแดงกันเลยทีเดียวนะครับสีเหลืองไปจนถึงสีแดงกันเลยทีเดียวในแต่ละพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่ของทางภาคเหนือตอนล่างเองเนี่ยนะครับก็ได้รับผลกระทบกันไปในหลายๆพื้นที่อยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็มีรายงานข้อมูลนะครับที่ทางเรานั้นได้มีโอกาสนะครับไป ติดตามข้อมูลผ่านทางแอปพลิเคชัน แอร์ โฟร์ Thai มาไว้ด้วยเนี่ยนะครับก็ได้มีการคาดหมายกันไว้เนี่ยนะครับว่าในช่วงของสัปดาห์ที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับปริมาณของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็สามารถที่จะรับชมในข้อมูลในส่วนนี้กันได้นะครับนอกเหนือจากของสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วเนี่ยนะครับก็มีข้อมูลที่ในช่วงที่ผ่านมานะครับทางกระทรวงสาธารณสุขตอนนี้ก็ได้มีการสั่งการให้กับทุกจังหวัดนะครับเฝ้าระวังสุขภาพของประชาชนจากผลกระทบของ พี เอ็ม สองจุดห้า กันด้วยนะครับเรื่องต่อไปนะครับก็ยังคงเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เช่นเดียวกันนะครับก็มีข้อมูลที่ทางนายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑาครับหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาจุฬาลงกรณ์ครับได้โพสต์ข้อมูลผ่านทาง Facebook ของทางคุณหมอโดยตรงนะครับว่าเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี้เนี่ยนะครับมีการศึกษาของต่างประเทศนะครับก็ได้มีการยกตัวอย่างข้อมูลการศึกษาของทางประเทศจีนกันด้วยเนี่ยนะครับที่ทำให้ประเทศจีนนั้นเขามีการปรับตัวในเรื่องนี้กันมากยิ่งขึ้นนะครับเขามองในเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างมีเหตุผลใดที่มีความเกี่ยวข้องว่าเมื่อ มีปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เหล่านี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับจะส่งผลกระทบทำให้เกิดหัวใจวายนะครับแล้วก็ส่วนต่อไปนะครับก็มีการพูดถึงในเรื่องของทางสหรัฐครับตอนนี้ได้ยกเลิกภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขที่ประกาศไว้สำหรับโรค เอ็มพ็อกซ์ นะครับหรือก่อนหน้านี้เรียกว่าโรคฝีดาษลิงหลังจากที่ผู้ป่วยรายใหม่ลดจำนวนลงด้วยนะครับทางอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับก็ห่วงผู้สูงอายุครับเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งและปฏิบัติตามหลักสุขบัญญัติเป็นสุขนิสัยเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์งดบุหรี่งดดื่มสุราออกกำลังกายพร้อมตรวจสุขภาพประจำปีเป็นเกราะเสริมภูมิคุ้มกันโรคมะเร็งกันด้วยนะครับจากทางสำนักข่าวไทย พี บี เอส นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับตอนนี้ในส่วนของทางโรงพยาบาลอุตรดิตถ์นะครับกำลังเปิดโครงการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าและข้อสะโพกเทียมข้อสะโพกเทียมนะครับในวาระครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ เจ็ดสิบสอง ปี เจ็ดสิบสอง ข้อสร้างข้อต่อชีวิตด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาติดตามรับฟังรายละเอียดกันได้นะครับในส่วนของรายการวิทยุผ่านคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ของทางสถานีของเราจากทางโรงพยาบาลอุตรดิตถ์นะครับเรื่องต่อไปนะครับในช่วงที่ผ่านมาครับก็มีผลงานวิจัยที่น่าสนใจครับของทางมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับนักวิจัยมหาวิทยาลัยนเรศวรครับได้มีการวิจัยแปรรูปกะหล่ำปีและก็โหระพาครับที่คาดหวังว่าจะมีส่วนช่วยในการลดความเสี่ยงของไขมันในเส้นเลือดได้ด้วยนะครับเป็น เสียงสัมภาษณ์ของนักวิจัยของรองศาสตราจารย์ดรเภสัชกรหญิงนันทีทิพย์ลิ้มเพียรชอบและก็รองศาสตราจารย์ดรเภสัชกรหญิงวรีติยบุญชัยนะครับจากทางคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับจากทางสำนักข่าว วี โอ เอ News ภาคภาษาไทยจากกรุงวอชิงตันสหรัฐอเมริกานะครับได้รายงานถึงเกี่ยวกับอนามัยโลกและกาชาดสากลครับกังวลโลกไม่พร้อมรับมือกับวิกฤตสาธารณสุขในอนาคตแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจากทางสำนักข่าวไทย พี บี เอส ก็บอกว่าตอนนี้ที่ มณฑลเสฉวนครับเขาเริ่มแล้วนะครับกับการเปิดทางมีลูกไม่จำกัดจำนวนแล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับก็มีการพูดถึงกันอยู่เนืองๆอยู่เหมือนกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะครับก็มีรายงานจากทาง กรมควบคุมโรคครับเตือนประชาชนบอกว่าสารนิโคตินในบุหรี่ไฟฟ้ามีอันตรายต่อสุขภาพทั้งผู้สูบและคนรอบข้างที่ได้รับควันหรือละอองไอสีขาวนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลต่างๆนะครับที่เรามาสารบัญสุขภาพนะครับให้กับ คุณผู้ชมนะครับได้รับชมกันนะครับอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะใน ช่องทางของทางวิดีโอตรงนี้ให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับสามารถที่จะติดตามรับชมผ่านทางแฟนเพจ Facebook ของทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของทาง เอ็น ยู Radio นะครับอย่างไรแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดถูกใจหรือแม้กระทั่งช่วยกันแชร์ข้อมูลข่าวสารต่างๆเหล่านี้กันด้วยนะครับซึ่งในคำอธิบายต่างๆนะครับเราก็ได้ใส่หัวข้อรายละเอียดกันไว้พร้อมกับลิงก์ข่าวต่างๆนะครับของทางสำนักข่าวต่างๆให้กับทุกท่านได้เข้าไป อ่านข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมกันด้วยนะครับเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านกันบ้างแล้วก็ช่วยย่นระยะเวลานะครับในการเปิดเว็บไซต์หลายๆเว็บไซต์เรารวมไว้ให้ตรงนี้ด้วยและอย่างไรแล้วต้องกราบขอบพระคุณนะครับกับทางสำนักข่าวต่างๆนะครับที่ได้เอื้อเฟื้อเอื้อเฟื้อข้อมูลกันไว้ณขณะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางสำนักข่าวไทยสำนักข่าวไทย พี บี เอส สำนักข่าว วี โอ เอ News ภาคภาษาไทยจากกรุงวอชิงตันสหรัฐอเมริกาสำนักข่าว เอ็น เอช เค World Radio Japan นะครับแล้วก็อีกหลายสำนักข่าวครับที่เรานำข้อมูลข่าวของแต่ละสำนักข่าวมานำเสนอกันนะครับวันนี้สารบัญสุขภาพนะครับลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ